ได้มาแล้วนะครับผู้โชคดีคนสุดท้ายนะครับที่ส่งคลิปดีมีเฮกันเข้ามาคลิปสนุกสนุกอารมณ์ดีแบบ feel good นะครับซึ่ง ท่านที่ 5 นี้ที่เป็นผู้โชคดีนี่คนที่เลือกนะฮะคือน้องแจ็คของเรานี่เอง
แน่นอนครับพี่คิดครับต้องบอกว่าชื่อคลิปอันนี้เนี่ยโอ้โหผมชอบมากๆก็คือรุ่นพี่กลัวความสูงนะครับส่งมาจากทาง
ครับ
Facebook นะฮะชื่อว่า Entitlement นะฮะและที่สำคัญคือวันนี้เขาไม่มาครับผมติดต่อไม่ได้พี่ย่าทีมงานของเราติดต่อไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
ไปดูกันครับ
นี่แค่หงายตลอดนี่แค่หงายหลังอ่ะ
เครื่องเล่นสูงๆเลยฮะ
ใจเต้นตุบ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 เลยว่ะ
เหมือนเป็น free fall เครื่อง
ใช่ครับพี่
drop อย่างนั้นอ่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบพี่จะสุดแล้ว แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เล่นกล้องหน่อยพวก
ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าหลับอย่าหลับหลับเดี๋ยวอ้วกไอ้สัส โอ้ยเสียวแม่งเห็นแม่งกูร้องไห้เลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
นี่แหละครับคลิปนี้นะฮะ
ตอนแรกบอกว่าไอ้เครื่องที่ทำอะไรไม่ได้สรุปมันเป็นไอ้เครื่องเด้งๆใช่ไหมที่มัน
ครับพี่
ใช่
ใช่ฮะ
จะเป็นกลมๆ
มันจะยิงเราขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปก่อน
เหมือนหนังกระติกอ่ะ
มันก็จะ drop ลงมา มันมาก
นะ คนนั้นคนขวาสุดเมื่อกี้ที่บอกว่ารุ่นพี่ใช่ไหมที่บอกว่าเอ้ยแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอก
รุ่นพี่รุ่นพี่ ใช่ความสูงไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะต้องบอกว่า
ขึ้นไปปุ๊บนี่กอดตัวแน่นเลย
ใช่ครับผม
นะครับผมจากคุณอินไอไทเทลเมดนะครับผมแต่ปรากฏว่าติดต่อไปแล้ว
ใช่พี่คิด
นะครับผมไม่มีใครรับสายแล้วก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนของเขาหรือคุณเองนะที่กำลังดูอยู่นะฮะโทรกลับมาเลยนะครับผมที่เบอร์ 02 664 6074 แล้วขอสายแจ็ค
โทรมาได้เลยครับผม
นะ
โทรหาแจ็คเลย
โนเกีย X นะครับรอคุณอยู่นะครับผม
ใช่ค่ะ แต่ที่แน่ๆ วันนี้ Nokia X อยู่ในมือของธัญญาแล้วนะคะ เพื่อที่จะมอบให้กับพิธีกรของเราคุณแจ็ค สีแดงแรงฤทธิ์
ขอบคุณครับผม
นี่รับก่อนผู้โชคดีอีกเหรอ
รับก่อนครับผม
รับก่อนเลย
นี่
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า Nokia X เนี่ย มีแอปหนึ่งที่ work มาก ๆ เลยคือ
ยังไงจ๊ะ
แอป Here Maps Here Maps เนี่ยเป็นแอปที่จะบอก เส้นทางของเรา คือจะบอกเลี้ยวต่อเลี้ยวเลยนะ ว่าให้ไปเส้นทางไหน และที่สำคัญที่โดดเด่นมาก ๆ คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
ถ้าเกิดออฟไลน์ก็สามารถเล่นได้
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าเราหลงทางอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เราสามารถที่จะใช้แอปนี้ได้ ซึ่งถือว่าพิเศษมาก ๆ เลย นึกออกไหมเวลาเราหลงทางอ่ะเราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อ่ะ
เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะเล่นคุกกี้รันก่อน
อะไร
กำลังมาแรงกันตอนนี้
<laughs>
ได้เท่าไหร่แล้วเว
ก็ถือว่าเป็นแอปที่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าช่วย
ลอะไรพี่
ช่วยชีวิตคนได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าหลงทางในที่เปลี่ยวในที่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับผม
อือฮึ
แล้วไปไหนไม่ถูกช่วยคุณได้
อ่ะ
ตื่นมาคุย